คุณยายตอนนี้อายุ 78 น้องชายแกก็น่าจะอายุประมาณ 74 นะคะ 74 ปี เป็นเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ ปริและแตก แล้วก็ทำให้เป็นอัมพาตครึ่งซีก แบบน้ำลายยืดนะคะ รีบเข้า ICU ไปแล้ว เพิ่งเกิดเหตุว่างั้นนะคะ ตอนนั้นก็ตกใจมาก แล้วก็ด้วยความที่ตัวเองก็ทำมาเป็นปีกว่าตอนนั้นนะคะ ก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์นะคะ ก็เลยให้พี่นานี่แหละค่ะ ส่ง STC 30 ของเราไปที่เชียงใหม่เลยนะคะ ที่สันทรายไปให้นะคะ ปรากฏว่าท่านก็อยู่ในห้อง ICU อยู่ทั้งอยู่ ICU และห้องธรรมดา หลังจากที่ทานของเราแล้วรวมแค่ 4 วันนะคะ อาการปากเบี้ยว อาการอ่อนล้าที่ว่าจะเป็นอัมพฤกษ์ไปในช่วงนั้นนะคะ ก็คือดีขึ้น ดีขึ้นเลยนะคะ แค่ทานแค่2กล่อง เทียบกับตอนนั้นนะคะ ที่มีเพื่อนอายุแค่ 40 กว่าปี เป็นแบบเดียวกันกับคุณน้าเนี่ยค่ะ ตอนนั้นเขาอายุแค่ 40 กว่าปีนะคะ เขารักษาที่โรงพยาบาลนวมินทร์หมดไปร่วม 400,000 แต่พอหายออกมาแล้วยังขาลากมือก็ยังมือคือสามารถเดินได้ แต่ขายังไม่ตรง แล้วก็มือก็เหมือนกันค่ะ ยังมองได้รู้ว่าเป็นคนพิการ แต่ของคุณน้าเนี่ยค่ะ เขาทานของเราแค่2กล่อง แต่คิดว่าทันเวลาด้วยนะคะ ก็หายเป็นปกติแกบอกว่า แต่ลูกก็ห้ามขับมอไซค์ วันนั้นแกบอกว่าเพิ่งหายได้ไม่ถึง2สัปดาห์ กล้วยหลังบ้านสุกเป็นเครือนะคะ ไม่มีใครกินก็เลยเอาขึ้นมอไซค์ไปขายที่ตลาดโดนลูกเอ็ดใหญ่เลย แต่เขาก็สามารถทำได้ วันนี้เขาแต่ด้วยสภาพของเศรษฐกิจนะคะ ท่านก็ไม่ได้ทานต่อ วันนี้โทรมาบอกอยากทานต่อ ก็เลยแนะวิธีว่าทำอย่างไรให้ได้ทานถูกลง หรือทำอย่างไรให้ได้ทานฟรีก็